ครับก็กราบสวัสดีนะสายล่าทุกท่านนะครับผมนะครับ วันนี้พบเจอช่างสันแต่เช้าเลยนะครับผม วันนี้ไม่มีงานมีงานเกี่ยวข้าวเนี่ยแต่ขอเลื่อนลูกค้าไปนะครับผมเพราะว่าช่างสันจะมาเร่งงานให้ลูกค้านะครับเนาะ มาเร่งงานให้ลูกค้า 2-3 ลำนี่นะครับเนาะก็ เป็นเดือนที่แล้วนะครับพอดีช่างสันคาไปมัวไป งานศพด้วยอะไรด้วยแล้วไข้ด้วยนะครับเลย หน้าก็ตอบลงเลยครับไม่ค่อยสบายนะครับ ไข้นะครับ วันนี้ช่างสันก็จะมาแจ้งนะครับว่า คิวใครที่ช่างสันทำไม่ทันจริงๆนะครับช่างสันขอเลื่อนเป็นธันวานะครับผมนะครับไม่ได้นิ่งดูได้นะครับแต่จะเร่งให้นะครับประมาณวันที่7วันที่8นี่ก็น่าจะ ไม่ได้ทำงานแล้วนะครับไม่ได้ทำหน้าไม้นะครับน่าจะไปเร่งงาน เกี่ยวข้าวเต็มที่นะครับเก็บเกี่ยวข้าวนะครับนะ ช่วงนี้ก็ต้องเร่งเกี่ยวข้าวนะครับผม งานนาก็ไม่ได้ เสียหายอะไรแล้วก็ไม่ได้อะไรนะเพียงแต่ล่าช้านะครับผมขอแจ้งไว้ตรงนี้นะครับล่าช้าไปนิดนึงนะครับผม ก็ นาท่านใดที่นัดรับเดือนธันวาก็จะได้ตามเป้านะครับผม ถ้างานเสร็จงานเก็บเกี่ยวเสร็จเร็วนะครับผมก็จะมาเร่งงานให้ก่อนเลยนะครับผมนะครับส่วนนาท่านใดที่ ทักมาแล้วยังไม่ได้นะครับก็ยังมีงานพันท้ายอยู่2ท้ายนะครับ2ท้ายถ้าช่างสันทำทันก็จะเร่งให้นะครับผม วันนี้ก็จะเร่งมือเต็มที่วันนี้มีเวลาทั้งวันนะครับกับพรุ่งนี้นะครับมีไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ถ้ามีงานเกี่ยวข้าวเข้าก็ต้องวิ่งไปเกี่ยวข้าวนะครับ ก็มาแจ้งนะให้ทราบกันนะครับว่า ช่างสันเนี่ยติดธุระจริงๆนะครับอยากแยกร่างนะอยากทำให้นะครับนะแต่ว่ามันความจำเป็นนะครับงานเก็บเกี่ยวถ้าเราไม่เก็บเกี่ยวก็ ผลผลิตมันก็จะเสียหายนะครับว่าอย่างหน้าไม้นี้เราก็พอรอได้ก็เห็นใจกันนิดนึงนะครับเนาะขออนุญาตตรงนี้ด้วยนะครับผม วันนี้มาให้ชมนะครับวันนี้ก็จะจัดส่งนะครับลำนี้นะครับ อันนี้ช่างสันก็เคลือบเงาไว้แล้วครับงานของน้าคมสันนะครับผมนี่ครับ เป็น ยกยิงนะครับนี่ครับ เกียร์จับขวาไว้นะครับนี่ครับ เกียร์จับขวาไว้นะครับเป็นไม้ประดู่นะครับอันนี้ก็เคลือบเงาเรียบร้อยแล้วนะครับลงแลกเกอร์เคลือบเงา เรียบร้อยแล้วเงาวับวับเลยครับผมนี่ครับ วิบวับเลยครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นงาน รางเนียมนะครับเดี๋ยวช่างสันจะประกอบให้ดูนะครับว่ามันประมาณไหนนะครับผมขออนุญาตนะครับ นี่ครับชุดบนช่างสันก็ทำไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะมาประกบให้ดูนะครับว่างานน้าคมสันออกมาเป็นในรูปแบบไหนนะครับผม ช่างสันก็ปิดท้ายลงท้ายรางให้นะครับผม ก็ฟิตนิดนึงนะครับก็กระแทกเข้าไปเลยนะครับ กระแทกเข้าไปได้เลย ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ติดอะไรเอ่ย โอ้ ขออนุญาตนะครับ ต้องกระแทกเข้าเลยนะครับมันฟิตนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ช่างสันก็ปิดท้ายรางให้แบบนี้นะครับนี่นะครับ นี่ครับปิดท้ายรางให้รางตรงนี้มันจะไม่โผล่นะครับนาๆนะครับเนาะ สำหรับรางมิเนียมนะครับเนาะรางไม้ก็จะเจียชโลปไปให้ตามปกตินะครับผม นี่นะครับ อันนี้ช่างสันขอไม่ยึดน็อตแล้วกันนะเพราะว่าไม่ต้องขันละกันไม่ต้องขันสกรูนะครับเดี๋ยวช่างสันก็จะได้ถอดนะครับ ถอดแล้วแพ็คส่งนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นงาน ของน้าคมสันนะครับโอเคนะครับเรียบร้อยนะครับน้าคมสันครับจัดส่งให้วันนี้นะครับผม นี่ครับ ราง120นะครับของค่ายเอฟแมนนะครับจัดให้นะครับขอมาจัดให้นะครับรับ roller ได้ด้วยนะครับปีกนะครับ ปีกก็เป็นรูสไลด์แบบนี้นะครับ รูสไลด์นะครับก็ถอดเส้นใครเส้นมันได้เลยนะครับไม่ต้องถอดหมดนะครับ มันเป็นบางค่ายนะครับผมอันนี้ก็ปีกก็เป็นค่ายของเอฟแมนเหมือนกันนะครับ ลูกค้าสั่งมานะครับก็จัดให้แต่ว่าเอาพันท้ายของช่างสันนะครับ ก็โอเคนะครับจัดให้ครับ เรียบร้อยนะครับนาคมสันครับเดี๋ยวจัดส่งให้วันนี้นะครับผม ความสวยงามก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้โดดเด่นนะครับไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนะครับนี่ครับประมาณนี้แกะลายก็ประมาณนี้นะครับจับกระชับมือนะครับกระชับมือเน้นให้มันกระชับมือไม่เบียดมือไม่เบียดนิ้วนะครับ ตรงโป้มงโป้มือเราก็ไม่เบียดนะครับนี่ครับ ไม่เบียดนะครับอิสระดีครับ อิสระนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวจัดส่งให้วันนี้ครับน้าคมสันครับรอรับโทรศัพท์ได้เลยนะครับผมส่วนน้าท่านใดสนใจก็ทักมานะครับทักมานะครับคิวตารางงานต่อไปก็จะเป็นคิวเดือนธันวาเลยนะครับผมเริ่มเดือนธันวาปีใหม่หลังปีใหม่ไปเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็คิวก็ยาวๆไปเลยนะครับ น้าท่านใดรีบก็ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ทักช่างอื่นได้นะครับผมแต่ถ้าไม่รีบนะครับชื่นชอบในงานช่างสันก็โอเคได้เลยนะครับส่วนลำนี้นะครับ ลำนี้ก็เป็นงานรางมีเนียมเหมือนกันราง X นะครับผมเดี๋ยวช่างสันจะ ทำขึ้นเมื่อวานตอน4 โมงนะครับ4 โมงนะครับก็ขึ้นงานไว้แล้วนะครับก็เริ่มเจียนะครับแต่ยังไม่ได้แต่งอะไรนะครับก็รอบอกลูกค้าทักมานะครับว่าจับซ้ายจับขวานะเขาลืมบอกมานะครับ เพิ่งจะ ทักมาตอนเมื่อเช้านะครับ ว่าจับขวานเดี๋ยวช่างสันก็จะมาลุยงานลำนี้ต่อเลยนะครับทำเสร็จก็เดี๋ยวทำสีทำอะไรแล้วก็จัดส่งให้เลยนะครับผม ไปใส่กระราง X นะครับผมโอเคนะครับผมมีแบบอยู่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำแล้วปิดท้ายลงท้ายรางให้นะครับ แล้วก็จัดส่งให้เลยนะครับผม นี่ครับประมาณนี้นะครับ ลวดลายนะครับ ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าก็ทำให้มันพอดูได้นะครับ ผมก็ประมาณนี้ อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ งานยังไม่เสร็จเป็นงานดิบอยู่เลยนะครับ ยังเพิ่งเจียแต่งได้ไปนิดเดียวนะประมาณ 30% นะครับ เดี๋ยวช่างสันก็จะมาไล่เก็บงานแล้วก็ ขัดละเอียดให้แล้วก็เตรียมจัดส่งได้เลยนะครับ ผมเดี๋ยวจะมาเดินลายตัวนี้ให้นะครับ เดินลายเดินอะไรเจียแต่งเก็บเหลี่ยมเก็บมุมเก็บอะไร เก็บเว้าเก็บโค้งให้สวยงามนะครับ ผมโอเคครับ นะท่านใดสนใจก็ทักมานะถ้าไม่รีบนะครับ ถ้าไม่รีบก็ทักมาสอบถามราคาสอบถามอะไรกันได้นะครับ เดี๋ยวช่างสันมาเฉลย คำถามนะครับ คลิป ที่มีคำถามมานะครับ ขออนุญาตครับ แน่นมากครับฟิตมาก ขออนุญาตนะครับ ที่นานาถามมานะครับ ว่ายกยิงช่างสันทำไมขายแพงนะครับพันท้ายอย่างเดียวครับ ถามว่าราคา600-700รวมส่งเนี่ย ถ้านานาว่าแพงผมก็ไม่รู้ว่าไงนะครับเนาะ600-700รวมส่งนี่ งานฝีมือนะครับ งานไม้นะครับ ไม้เราก็ไม่ได้เก็บ ขอเข้ามานะครับ พูดง่ายๆเลยไม่ได้ขอเข้ามา เราซื้อเข้ามานะครับ ไม้นะครับ ไม้เราซื้อเข้ามาแผ่นละ300-400 500อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มาทำนะครับ ช่างสันก็ไม่ได้บวกอะไรนะฮะก็ไม่ได้บวกอะไรสมมุติว่าไม้แผ่นเนี้ยท่อนเนี้ยผมซื้อมา200ละอ่ะ200อ่ะมาค่าแรงนะครับ ค่าแรงค่าไฟช่างสันก็บวกไปนะครับ ก็บวกไปนะครับ ค่าแรงค่าไฟคิดแค่500รวมส่งเป็น700นะครับ ค่ากล่องนะครับ ค่ากล่องค่าส่งนะครับ นานาลองไปไล่ดูนะครับ ที่ว่าช่างสันว่าช่างสันขายแพงนานาลองไปไล่ดูนะครับสำหรับนานาท่านใดที่เขา ขาย300 400 200อะไรได้นะก็ นานาชื่นชอบในงานเขาก็ไปเอาของเขาได้นะครับ ไม่ได้ว่าผมขายถูกเขาขายถูกแล้วไม่ดีนะครับ ดีครับของเขาดีนะครับ แต่ทีนี้ว่า ผมคิดว่าไม้เขาอาจจะเป็นไม้ต้นเขาเองนะครับ ไม้ต้นเขาเองเขาเลื่อยเองอะไรเองนะครับ ไม่ได้ซื้ออย่างช่างสันนะครับ ถ้าซื้อมาอย่างช่างสันนี้ก็ขายราคานั้นก็ขายไม่ได้จริง ๆ นะครับ ผมต้องขออนุญาตแจ้งไว้ด้วยนะครับ จริง ๆ นะครับ นานาลองไปไล่ค่ากล่องค่าส่งพัสดุนะครับ นู่นนี่นั่นนะครับ ลองบวกดูนะครับ ถ้านานาคิดว่าแพงก็ผ่านนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ผมโอเคครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับคลิปนี้ ขอช่างสันก็ขออนุญาตครับผม สวัสดีครับ